ขอจน ต้องจากจนบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้าอยู่เมืองสวรรค์
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองไปเมื่อสุขุสุขคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องคนเก่าคนเดิมจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมากินตำข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง ใส่อัน เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ใส่เนี่ย เล็บมือนางเหรอเขาเรียก นี่แล้วก็ปลาหมึกกรอบพี่น้อง
นี่จ้าพี่น้อง เป็นอะไรพี่น้อง ตำเล็บมือนางกับปลาหมึกกรอบ นี่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องย่าน้องกินลงไปอีกพี่น้องอุ้ยบ่อยากสิเว้าความแสบความนัว หาที่ติไม่ได้เลยจ้าทุกคน
แล้วละจ้าพี่น้องเดี๋ยวสิเทเลยละจ้าพี่น้องเด้อเทแล้วจ้าพี่น้องนี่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 เป็นยังไงพี่น้องอุ้ย เอาเลยเด้อกับคุณเด้อไปเอาพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้องมันจุกทุกคนเนาะ
มาจ้า
นี่ก็กินตำกระปุ่นอีกแล้ว
มาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันจ้าพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
มาเด้อ ใครอยากกะมาใครมัก
เนี่ย
กระปุ่นเนาะ
เป็นตาแซ่บพี่น้องเข้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเขามาให้กำลังใจซะหน่อยนะจ้าสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็เบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็จังกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป เราจะได้ อยู่เป็นกำลังใจกันไปโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ หักแพงกันเนาะขอแค่มีความจริงใจต่อกันนะพี่น้องเฮาก็สิได้อยู่ด้วยกันไปโดนๆเฮาก็สิบ่
ระเบิดอ่ะ
<laughs> เสียงยางรถระเบิดบ่
ยางกินแล้ว
เฮาสิประสบผลสำเร็จไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่ผ่านก่อนก็ผ่านกดก่อนก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องบ่ว่าหลายง่ายห่างมากินน้ำกันแซ่บๆมากินให้ นี่ผักเฮาก็มีหลายอยู่
เขาไม่ให้แล้ว มันมี
เนี่ย ผักมีหลายอย่างอยู่พี่น้องมีผักกาดกรอบ
มีทั้งยำเนาะ
มี
นั่นไป
อันนี้ยำแหนมพี่น้องเนี่ยอันนี้ยำแหนมชื่อมาจากเส้นทันพระราม2พี่น้อง ไปบ่แซ่บ เบิ่งซี่เมืองจักบาทด้วยพี่น้อง เขาต้องห่อใส่ผักอันนั่งเลิศด้วยนี่ เบิ่งซี่เบิ่ง มันก็กินไปสิเด้
เอาให้เป็นหมกเป็นหมก
กินเฮ้ยกิน เอาคำแรกแหกมันพี่น้อง
นี่ข้าว
อืม แซ่บอยู่ มาจ้าพี่น้อง
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องหมดทุกคู่ทุกคนเนาะมากิน แซ่บๆนำกันกับสาวน้อยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องหมดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้าผู้ใดยังทันกินข้าวกินน้ำกินปลากะ มากินตำบักหุ่งอัน ตำข้าวปุ้นใส่เล็บมือนางแล้วก็ใส่ผักอันปลาหมึกกรอบ พี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า เขามาให้กำลังใจ กัน หลายๆในเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ยยำแหนมพี่น้อง นี่บัดเดียวเขา
อืม
นี่ครับ
มันเข้มเหรอ
จะว่าหยัง
ว่ามันปลาหมึกทอด
บ้า ปลาหมึกทอดว่าใช่พี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง ยำแหนม มื้อละ50 บาทพี่น้องเนาะ
จนมาเขาชื่อขาย เขาใช้ตะกร้าหาบขายอันนี้
มาพี่น้องกินแซ่บๆน้องกันนี่ เผ็ดนะเฮ้ย
เดิน
ฮะ
เดินแต่ ปลาหมึกเนี่ยจะชื่อมันแต่ยังไง
ของเตยซื้อมาแต่หลายอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทานแสบๆเนาะ
ข้าวเหนียวห่อละเท่าไหร่นี่5 บาท
ยังได้ก็ยังมัน
ไก่ มีไก่ทอดน้ำพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง ทำยังไงพี่น้อง ใส่มะพริกอะไรที่เป็นรสชาติหนึ่งเนาะเพราะใส่พริกแห้งก็คือ ที่แซ่บกว่า ตำพวกตำกระปุ่น
ถ้าเดี๋ยวมันจะออกจากผิว
อืม อ่ะ ผักก็ อืม อืม
ยำแล้วก็กินแล้วไป
มาไว้เถอะพี่น้อง อืมอืม แถวฮักไปนี่แหละ
มันจีก้อนจังทอดหรอวะ
บ้า อะไรเขาทอดเลย เพราะว่ามันเป็นหนังยัง อืม อืม ตายแล้วกู แถวเทียมเลย อืม แถวห้องบ่ค่อยดี อืม
แต่เดียวเนาะของเพลงนี่นะ
ไม่เหอะไป
ของเพลงแห้งแห้งเพลงกันนี่
มันแห้งเพชรแต่มันบกผิวเหรอ อ่ะมันเป็นมันผิว
คือพวกนี้ใส่ผ้าใส่หนัง
มันคนละแบบกันไง
เขาออกเผ็ดแล้ว
ไข่ยำ
มันคมนะ ผักมันว่าผักนั้นมันใบมันเขียวอะคม
เบอร์คมได้ผัก
มันคมอ่ะ
มึงผักพวกนี้บกขมเพราะผักสลัดมันขม คำใหญ่ๆพี่น้องแซ่บๆ แขนคุณเลย แขวบ่ค่อยดี เจ็บแขว ยำแหนมพี่น้องแซ่บ แซ่บดีอยู่ ยำแหนมเขาต้องกินกับมะพริกแห้ง แซ่บ เผ็ดพี่น้อง
ลงหน่อมันก็กินมาจะมาทำไมอิ่มมา
ถ้าไปกินหลายไปหน่อย
มันกินเมียง
เผ็ด เผ็ดมาเฮ้ย กินเพลงมังเดียวเผ็ด แต่ นี่หนังไก่กูเห็นมึงอยากกูเก็บหนังมาหน่อยมึงนี่สิ
น้ำพริกแกงเห็ด
แกงเห็ด อ๋อ เลย
อ๋อปลาหมึก
ผักคือหวานค่ะ ผักนี่มันคือหวานค่ะ ขนาดบ่เอา เงินเหลือ 1,500 รอบัตรมันก็แล้วเลยเดี๋ยวเขาจะส่งบัตรมาให้
แล้วเราก็แล้วเลย พอ
ดีนะกูตัดสินใจไว ขัดอยากอยู่ฟรีคือเขาว่าบ่ได้ยัง ผัวคอยว่าแซ่บคักพี่น้อง ฝีมือเมีย มันต้องแซ่บ มันบ่เลย
สุดยอดเลย ปลาหมึก
กรอบ
ของเจ้าแล้วเหรอ
นะ
ของเจ้าแล้วเหรอ
ยังแล้ว
มันจะต่อ4 ปีป่ะ
โอ้ยแล้วจะถึง กินแต่ตำข้าวปุ้นพี่น้องเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เขามาเบิ่งเขามากดติดตามเขามาให้กำลังใจกันหลายๆนะพี่น้อง อยากผ่านกดไวๆเร็ว
อ้า ชม มะนาว กินมะนาวยังบ่เผ็ด
บางหน้าวาวกับแปลกแล้วเนาะบางนาวหวานนี่ก็แปลกแล้วเนาะ
ตัวนี้ชุก
โอ้มันฉมก็ยังกิน นี่เฮ้ยกินหยังนี่มันจะได้ชาวเพชร นั่งไก่
รอกิน
พี่น้องกาสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องกดสุขุทุกคนเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เห็นคลิปต่อไป สุดท้ายแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง